สวัสดีค่ะ ช่องอีแก่นะคะ วันนี้มาขอชวนให้ พี่น้องทุกคนมารู้จักกับ ดอกไม้ที่ปลูกไว้ริมระเบียง ชื่อพวงคราม สวย แต่แปลกนะ บ้านนี้มีลูกน้อยแค่สองคนมันก็ออกทีละสองดอก สองช่อ ทุกครั้ง อันนี้คือช่อที่มันออกนานแล้วนะคะ เตรียมที่จะโรย แล้วก็อันนี้ เพิ่งออกเมื่อวาน นะคะ นี่เพิ่งออกเมื่อวาน อันนี้คือ ช่อใหม่ ช่อใหม่ สองช่อ นี่ค่ะ นี่เพิ่งออกวันนี้ รู้สึกว่าจะออกทีละสองช่อสองช่อตลอด นี่มันก็เริ่มออก สวยมาก ดอกไม้บ้านเรานี่ทั้งสวย สวยจริงๆ มีหลายอย่าง อันนี้มาจะแนะนำ โอ้ยสวยมากเลยค่ะ อยากให้ท่านผู้ชมทุกคนมาเห็นนะคะ บ้านเรา มีดอกไม้สวยๆงามๆเยอะ เวลาที่มันออกดอกต้อง ภูมิใจมากๆ มันเป็นฝีมือล้วนๆเลย ปลูกเองกับมือ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไม่เคยไปนั่ง คุยบ้านใคร เพียงแต่ว่า เรามีเนื้อที่ในบ้านเราก็ปลูกต้นไม้เยอะแยะมากมาย มีทุกอย่างทั้งไม้ประดอก <laughs> ไม้ดอกไม้ประดับ สวย สวยมากเลยค่ะ ต้นนี้ที่บ้านใครมีบ้างคะ สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นระเบียงชั้นบน อยู่ด้านทิศตะวันออก ก็จะมีต้นพวงคราม ถ้าทางทิศตะวันตก โน่น ก็จะมีต้นระดาวัน สวยงามหอม หอมมากเลยค่ะ นี่ค่ะ หน้าบ้านก็จะมีต้นมะลิ ต้นมะลิ นี่ค่ะ มันก็จะปีนขึ้นไปเป็นบนหูกระจง สวยงาม แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ